มีผู้ใดแหน่พี่น้องที่บ่อินกับทหาร คันบ่อินกับทหารนี่ คนไทยนี่แปลกเดะ จักลูกไผหลานไผผัวไผ ญาติพี่น้องผู้ใด เอาตัวไปแลกไปกำบัง อยู่ชายแดน ข้อยโลดแบบว่าอินเบิ่งคลิปทหารแล้วข้อยสงสาร อืม สงสารทหาร ต้องมาแลก อืม ต้องมาแลกกับบักเหม็นนี่ เออ ที่มันมารุกเฮานี่ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนี่ล่ะ คนไทยพี่น้อง ข้อยก็มีลูกเป็นทหารคือกัน ข้อยเลยเข้าใจว่าหัวอกของครอบครัวนี่ เป็นแบบใด บ่แม่นเสียสละแต่ครอบ ไอ้ทหาร ครอบครัวก็เสียสละพี่น้อง นอนก็บ่หลับ กินก็บ่ได้ พู้นล่ะ ผู้ที่ว่าลูกไปอยู่ชายแดน คิดนำแต่ละมื้อนี่ ตื่นเช้ามานี่ลูกข้อยสิเป็นจั่งใดน้อ อืม น้องข้อยครอบครัวข้อยสิเป็นจั่งใดน้อ ผู้ไปอยู่ชายแดนนี่พี่น้อง เพิ่นก็ระแวงตลอด คิดตลอดนั่นล่ะ อืม คือผู้เพิ่นเสียสละนี่ เพิ่นยอมแลก เพราะว่าสิอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหน้าที่ของทหารเนาะ เออ เป็นหน้าที่ของทหารที่เป็นรั้วของชาตินี่ ต้องปกป้องประเทศนี่ เราก็บ่อยากให้เกิด บ่อยากให้เกิดสงครามแบบนี้ ก็บ่เคยเห็น บ่เคยได้ยินจักเที่ย ครั้งแรกที่ได้ยินนี่ คือเราก็ได้รู้ว่าสงครามมันเป็นแบบนี้ มันต้องแลก การสูญเสียมันก็เกิดขึ้น เอ่อ เกิดขึ้น กับทหาร กับครอบครัวของทหาร แต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งใด ในเมื่อบักเหม็นนี่ มันบ่ยอม มันมารุกเราก่อน มันมารุกเราก่อน เราก็หยุดบ่ได้ อืม หยุดบ่ได้สิยอมให้มันมารังแกเรา แล้วก็เราหยุดเนี่ย เออ พอมันรังแกแล้ว มันก็ให้เราหยุดเนี่ย ตัวนี้ก็คือมันเคยเว้าไปแล้ว อืม เคยหยุดไปแล้ว มันโตของมันเองมันก็เฮ็ดบ่ได้ อืม คือมัน แม่นเราหยุดนี่ มันก็สิก่อขึ้นมาอีก เหตุก็ ก็บ่จบคือเก่าพี่น้อง เราต้องเอาให้มันถึงที่สุด เออ ทหารไทยก็เลยต้องแบบแลกอะ แลก จนกว่ามันสิแบบราบคาบอะ ราบคาบ มันยอมเราโดย โดยโตของมันเอง โดยปริยายเองอะนะ บ่ต้องให้คนอื่นมาสั่งหยุดสั่งนั่น คือต้องให้มันหยุดเองโดยโตของมันเองสิแหมพี่น้อง แต่ว่าการสูญเสียของประเทศเรานี่ เออ ของทหารเรานี่ คือคน คนไทยนี่เนาะ อือ คนไทยนี่ ถ้าสูญเสียแล้วก็สิบ่มีการปกปิด เออ บ่มีการปกปิด เฮ็ดให้อย่างสมเกียรติ แต่ว่าเราก็บ่อยากให้สูญเสีย แล้วก็บ่อยากได้ อืม บ่อยากได้ที่ว่าจักล้านก็แล้วแต่ แม่นเราสิทุกข์สิยาก แม่นเราสิจน หาเงินบ่ได้ขนาดนั้นก็ช่าง แต่ว่าลูกของเรา ครอบครัวของเรานี่ เราก็บ่อยากให้สูญเสีย มีชีวิตอยู่ดีกว่าได้เงิน เออ ได้เงิน จักล้านก็แล้วแต่ สำหรับข้อยเลยนี่ บ่ว่าข้อยก็ทุกคนล่ะค่ะพี่น้องเออครอบครัวทุกคนล่ะเออบ่อยากได้ดอกเงินส่วนนั้นแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ในเมื่อมันมันเกิดสงครามก็ต้องแลกอืมต้องแลกข้อยเห็นแล้วข้อยก็สงสารสงสารครอบครัวทหารสงสารทหารเออทหารของประเทศเราต้องไปเอาตัวไปกำบังแลกกับกระสุนแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างอะบ่รู้ว่ามันสิเกิดขึ้นมื้อใดเออบ่บ่รู้ว่ามันสิบึ้มตอนใดเออเขาก็ทางฝั่งเขานั่นก็ก็หลายอืมหลายกว่าเราล่ะเออเพราะว่าแม่นสิน้อยสิหลายน่ะทางฝั่งเรานี่ก็บ่อยากให้เกิดบ่อยากให้สูญเสียเออข้อยโลดแบบบ่อยากให้นั่นเนาะพี่น้องเออจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทหารแล้วก็ทหารเด้อค่ะเออคนไทยนี่บ่ถิ้มกันเป็นกำลังใจให้กันเออบ่ว่าบ่ว่าสิอยู่ภาคใดก็ช่างถ้าเกิดอิหยังขึ้นมานี่ประเทศไทยนี่ฮักกันอยู่แล้วพี่น้องบ่ถิ้มกันคือจั่งประเทศบักเขมรดอกเออเห็นบ่ที่ตามนั่นมาเนี่ยตามข่าวมานี่มันปกปิดเออมันปกปิดแล้วมันก็มาเว้าว่าประเทศเรานี่ตุยหลายปกปิดบ่ออกข่าวบ่ออกสื่อจั่งซี้นะมันบ่มีดอกบักห่ามึงเอ้ยปกปิดนั่นประเทศไทยนี่เออเป็นบาดเจ็บเท่าใดเขาก็รักษาเขาก็รักษาเขาก็นำส่งเออแม่นผู้เสียชีวิตแล้วผู้เสียสละนี่พลีชีพนี่เขาก็บ่ได้ปกปิดอืมจักคนเขาก็เฮ็ดให้อย่างสมเกียรติบ่คือประเทศมึงดอกบักห่าเอ้ยเออเท่านั้นเท่านี้หาว่าเป็นประเทศเราพู้นน่ะเออมันหาว่าประเทศเราพู้นน่ะตุยเท่านั้นเท่านี้เป็นพันพู้นมันเว้าเอออืมมันเว้าให้แบบให้กำลังใจประเทศมันนั่นล่ะเออให้กำลังใจทหารมันน่ะจริงๆแล้วก็เป็นประเทศมันนั่นล่ะเออนั่นล่ะของเรานี่คือแม่นสิจักคนก็ช่างเออจักคนก็ช่างสิบ่มีการปกปิดเฮ็ดให้อย่างสมเกียรติแต่ว่าเราก็บ่อยากให้เกิดเนาะในถ้าข้อยก็เป็นลูกชายข้อยก็เป็นทหารแม่นสิบ่อยู่ชายแดนแม่นสิบ่ได้ไปรบก็ช่างหัวอกของครอบครัวนี่ความเสียสละนี่ของครอบครัวนี่คือกินบ่ได้นอนบ่หลับดอกพี่น้องอืมกินบ่ได้นอนบ่หลับเพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นมื้อนี้อาจจะเป็นรอดมื้ออื่นมาจักสิเป็นแนวใดนะถ้าถ้าสงครามยังบ่หยุดนะคะพี่น้องค่ะจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทหารแล้วก็กับทหารที่อยู่ชายแดนเด้อค่ะพวกเราคนไทยนี่มันต้องฮักกันพี่น้องถึงเวลานี้แล้วต้องรักกันบ่แม่นว่าสิมาโจมตีกันตอนที่ว่าศึกสงครามแบบนี้ซุมโจมตีก็มีเดะซุมที่คนไทยนำกันนี่เออโจมตีกันน่ะบ่รู้ว่ามัน เห็นแต่ผลประโยชน์ของเจ้าของล่ะ เห็นผลประโยชน์ของส่วนตัวของเจ้าของนั่นล่ะ อือ แต่ว่าคนจนคือเรานี่มันสิ จักล้านจักแสนก็ช่าง ให้มันเป็นเป็นร้อยล้านก็บ่มีผู้ใดอยากได้ดอก เออ กับการสูญเสียครอบครัวเรานี่ แม่นบ่พี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ชายแดน อ่า ผู้ที่อยู่ติดชายแดนแล้วก็ครอบครัวของทหารเด้อค่ะ